สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ค่ะ วานนี้ยายจ่อยไปเก็บผักบุ้งฝรั่งมาพี่น้อง หลายหลาย ยายจ่อยก็บ่เคยแกงดอก แต่ว่ายายจ่อยเห็นเพิ่นแกง บัดเลยถามผู้รู้เพิ่นว่าเฮ็ดแบบใด เพิ่นว่าให้ปอกเปลือกออกว่าซั่นว่า ยายจ่อยก็เลยสิลองมาแกงเทโพลองเบิ่ง
Wollte ich nicht.
ยายจ่อยสิมาแกงเทโพลองเบิ่ง มันหลายหลายก็บ่เคยกินดอกพี่น้องจ๋า แต่ว่าเห็นเพิ่นว่ามันกินได้ ยายจ่อยก็เลยเห็นมันงามก็เลยเก็บมา มาทดลองดู มาทดลองแกงเบิ่ง แกงเทโพใส่หมู แต่ว่าหมูสามชั้นบ่มีดอกพี่น้อง สิแกงใส่กระดูกหมูล่ะ เอากระดูกหมูใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่มีหมูสามชั้น หมูสามชั้นซื้อมาก็เฮ็ดเบิดแล้ว เพิ่นว่าให้ลอกเปลือกมันออกว่าซั่น เพิ่นว่า ผู้เพิ่นเคยกินเนาะ มันหลายหลายน่ะ ยายจ่อยเห็น ยายจ่อยก็ โอ้ย สะออน แต่ว่าหลายคักหลายแน่ แม่มันจะลำใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า แม่ นี่เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้อง ที่ยายจ่อยสิกินอันนี้ กินผักบุ้งฝรั่งเพิ่นว่า เพิ่นว่ากินได้ อร่อยมาก แกงเทโพ ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า แกงลองเบิ่ง แกงหม้อน้อยๆ บ่แกงหลายดอกพี่น้อง ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรก ครั้งแรก ลองชิมดู ปอกไว้ซะเกิน บ่ได้แกงเดี๋ยวนี้เด้พี่น้อง ลอกปอกเปลือกออกซื่อๆ ลอกเปลือกออกว่าสิแกงเนาะพี่น้องเนาะ ปอกเปลือกออก ปอกเปลือกออก <chuckles>